ทัศนศิลป์อียิปต์นะคะอารยธรรมอียิปต์มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์มาเป็นระยะยาวนาน ชาวอียิปต์ให้ความเชื่อเกี่ยวกับความตายและความสำคัญของชีวิตในโลกหน้ามากกว่าโลกปัจจุบันนะคะ โดยชาวอียิปต์เชื่อว่าหากตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะออกจากร่างและไปเฝ้าสุริยเทพ และจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในเวลาต่อๆมา ดังนั้นชาวอียิปต์เนี่ยจึงเก็บบุคคลที่สำคัญ หรือกษัตริย์ของตัวเองเนี่ยในสภาพมัมมี่เพื่อไม่ให้เน่าเปื่อยและรอวันกลับมาของกษัตริย์ของตัวเองนั่นเองค่ะ ลักษณะภาพเขียนของอียิปต์เขียนตามความรู้สึกไม่คำนึงถึงความถูกต้องความเป็นจริงเป็นรูปทรงแบบง่ายๆใช้สีเป็นสีฝุ่นผสมกาวยางไม้นิยมเขียนในผนังห้องภายในพีระมิดนะคะผนังคูหาที่เก็บศพหรือกระดาษปาปิรุสประติมากรรมอียิปต์นะคะมีการสร้างประติมากรรมขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างผสมผสานระหว่างคนกับสิงโตก็คือรูปสฟิงซ์นะคะประติมากรรมส่วนใหญ่ของอียิปต์จะเกี่ยวกับคนโดยมีการมองตรงไปข้างหน้าไม่มีก้มไม่มีเงยไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะสถาปัตยกรรมของอียิปต์นะคะเป็นที่เก็บศพค่ะในระยะแรกเรียกว่ามัสตาบาต่อมาวิวัฒนาการเป็นพีระมิดพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดคือพีระมิดพิเศษสร้างขึ้นเพื่อบรรจุศพของฟาโรห์คูฟูใช้เวลาสร้างถึง ยี่สิบ ปีค่ะ ทัศนศิลป์เมโสโปเตเมียค่ะเนื่องจากที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะคะดินแดนเมโสโปเตเมียจะมีความอุดมสมบูรณ์มากและมีสงครามแย่งชิงดินแดนอยู่บ่อยครั้งนะคะตลอดจนเป็นดินแดนที่หลายชนชาติครอบครองดังนั้นจึงมีศิลปวัฒนธรรมที่แตกแตกต่างกันต่างความคิดต่างความเชื่อต่างแม้วัสดุวิธีการในการผลิตนั่นเอง ทัศนศิลป์ของชาวซูเมเรียนนะคะโดยสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของชาวซูเมเรียนนี้นิยมใช้อิฐเผาก้อนใหญ่ๆมาเรียงตัวกันเป็นโครงสร้างหลักที่รู้จักมากที่สุดก็คือชิกุเรตนะคะหรือวิหารบูชาเทพเจ้านะคะมีลักษณะเป็นหอสูงแบบตีกระฟ้าใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆค่ะทัศนศิลป์ของชาวบาบิโลเนียนะคะหรือชาวบาบิโลนเนี่ยก็คือมีสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือสวนลอยบาบิโลนค่ะโดยสร้างให้สูงจากพื้นดินใช้อิฐซ้อนทับกันนะคะหลายๆชั้นขึ้นไปวางผังลดหลั่นกันและมีความสลับซับซ้อนต่างๆค่ะทัศนศิลป์อัสซีเรียทัศนศิลป์อัสซีเรียเนี่ยก็คือจะแสดงถึงความเก่งกล้าของนักรบและพระมหากษัตริย์เป็นส่วนมากโดยจะทำการเน้นไปที่ใบหน้าหนวดและเคราขนาดของรูปภาพนอกจากนี้ยังถือว่าวัวเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรมากที่สุดค่ะงานแกะสลักที่มีชื่อเสียงเป็นรูปสิงโตที่กำลังกัดเด็กหนุ่มนะคะส่วนงานประติมากรรมที่มีชื่อเสียงตั้งตามทางเข้าของพระราชวังมีขนาดใหญ่โตเป็นรูปสิงโตมีปีกค่ะ ทัศนศิลป์ของชาวเปอร์เซียชาวเปอร์เซียถือเป็นประเทศที่เคยเจริญรุ่งเรืองและมีศิลปวัฒนธรรมมากมายแผ่ไปได้ไกลนอกจากนี้ยังมีเครื่องปั้นดินเผาเครื่องเงินเครื่องทอแล้วชาวเปอร์เซียยังมีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมตกแต่งภายในและประติมากรรมที่ใช้ในการตกแต่งสถาปัตยกรรมเช่นเสาหินวัวคู่ที่ใช้ประดับพระราชวังเมืองเปอร์เซโลปิโลลิสศิลปวัฒนธรรมเปอร์เซียได้ดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ที่งดงามยาวนานจนถึงคริสตศักราช หกสี่หนึ่งค่ะ
ทัศนศิลป์กรีก เนื่องจากพื้นที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ดินแดนเมโสโปเตเมียแห่งนี้จึงมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก และมีสงครามแย่งชิงดินแดนขึ้นบ่อย จึงเป็นดินแดนที่ถูกหลายชนชาติครอบครอง งานทัศนศิลป์ที่สร้างขึ้นจึงมีลักษณะต่างความคิด ต่างความเชื่อ ต่างแม้วัสดุวิธีการ ถึงอย่างนั้นชนชาติที่มีอิทธิพลมากที่สุดในแง่ของการวางรากฐานทางศิลปะและวัฒนธรรมก็คือชาวสุเมเรียนที่อาศัยอยู่เป็นชนชาติ จิตรกรรมกรีก งานจิตรกรรมส่วนมากเขียนบนแจกันหรือบนไห แสดงความรู้สึกตื้นลึกด้วยการเขียนซ้อนกัน มีลักษณะแบน ใช้ลวดลายประกอบกับจิตรกรรมรูปคนลักษณะง่าย ชัดเจน นิยมใช้สีดำและสีแดง โดยเขียนด้วยน้ำยาเคลือบ บางตอนก็ปล่อยพื้นที่ให้ว่างไว้เพื่อให้กลมกลืนกับสีที่เขียนนั้นๆ ประติมากรรมกรีก งานประติมากรรมส่วนใหญ่จะเป็นงานแกะสลักหินอ่อนด้วยแผ่นดินกรีก อุดมไปด้วยหินอ่อน กรีกนิยมผลงานประติมากรรมมากกว่างานจิตรกรรม ทั้งนี้เพราะชาวกรีกนิยมรูปร่าง รูปทรงมากกว่าสีสัน ผลงานที่สร้างขึ้นนิยมเหมือนจริง มีทั้งรูปสัตว์ เช่น รูปนักกีฬาไมรอน สถาปัตยกรรมกรีก งานสถาปัตยกรรมของกรีกโดยรวมจะเป็นวิหารที่สร้างถวายเทพเจ้าและเทพีต่างๆ สนามกีฬา หอประชุม และสถานที่แสดงอุปกรณ์อุปรากร ซึ่งจะก่อสร้างโดยใช้หินเป็นวัสดุหลัก โดยเน้นเสาและคาน และมีลักษณะเฉพาะของหัวเสาสามแบบ นอกจากหัวเสาทั้งสามแบบดังกล่าวแล้ว ยังนิยมทำเป็นเสารูปผู้หญิงอีกด้วย บริเวณที่เลือกสร้างสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่มักจะเป็นบริเวณที่สูงหรือบนเนิน ทัศนศิลป์โรมัน งานทัศนศิลป์ของโรมันส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากกรีก แต่มีลักษณะความหรูหรา สง่างาม มั่นคง แข็งแรง และมีความใหญ่โตมโหฬารกว่ากรีกหลายเท่า การสร้างประติมากรรมสลักหินชื่อว่า เสาของทราจัน เพื่อบันทึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชาวโรมันกับศัตรู จิตรกรรมโรมัน เป็นภาพเขียนสีและประดับด้วยหินสีเป็นส่วนมาก ในภาพแสดงถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวันของชาวโรมัน ภาพเทพนิยาย และเหตุการณ์ในประวัติ ประติมากรรมโรมัน งานประติมากรรมของชาวโรมันได้รับอิทธิพลทางรูปแบบและกลวิธีสลักหินจากกรีกโดยตรง ส่วนมากทำตามและคัดลอกงานจากกรีก เป็นการฝึกทักษะฝีมือ แต่งานประติมากรรมของโรมันจะเน้นความเหมือนจริงที่สามารถบ่งบอกถึงความรู้สึกและจิตวิญญาณของเจ้าของแบบ สถาปัตยกรรมโรมัน สถาปัตยกรรมโรมันมีลักษณะเช่นเดียวกับกรีก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากกรีก โดยปรับปรุงบางอย่างให้เข้ากับขนบธรรมเนียม ระบบความคิด และอุปนิสัยของชาวโรมัน โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่เน้นความใหญ่โตมโหฬาร แข็งแรง โอ่อ่า และหรูหรา
ทัศนศิลป์ไบแซนไทน์ ความสง่างาม ความสมบูรณ์แบบของสรีระแบบกรีกและโรมันไม่มีความหมายสำหรับยุคไบเซนไทน์ ยุคนี้ได้นำเรื่องราวในคริสตศาสนามาแสดงออกอย่างโดดเด่น จิตรกรรมไบแซนไทน์มีลักษณะแปลกไปจากความเป็นจริง นิยมวาดรูปและประดับโมเสกแสดงสัดส่วนมนุษย์ผิดจากความเป็นจริง ประติมากรรมไบแซนไทน์นิยมประดับด้วยกระเบื้องสี มักทำเป็นรูปนักบุญที่มีลักษณะผอมชะลูดทั้งภายนอกและภายในโบสถ์ สถาปัตยกรรมไบแซนไทน์มีลักษณะการก่อสร้างที่โดดเด่น คือการทำหลังคาเป็นรูปวงกลม ภายนอกเรียกว่าโดม ทัศนศิลป์สมัยกลาง รูปแบบทัศนศิลป์เป็นคริสตศาสนาอย่างชัดเจน วัดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนั้นงานจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม งานโลหะ และภาพคัมภีร์ล้วนมุ่งสร้างขึ้นเพื่อความศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า จิตรกรรมสมัยกลาง นิยมวาดภาพผนังและภาพคนเหมือนบ้าง ส่วนมากภาพผนังมักจะสร้างเพื่อประดับสถาปัตยกรรม
ประติมากรรมสมัยกลาง เป็นภาพแกะสลักลวดลายประดับโบสถ์และวัดต่างๆ ลายประดิษฐ์ที่ค้นพบมากที่สุดคือทำเป็นเส้นไขว้กันในรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม และรูปสัตว์ประหลาด
สถาปัตยกรรมสมัยกลาง สถาปัตยกรรมที่เป็นส่วนบุคคล มักสร้างให้ใหญ่ ทัศนศิลป์โกธิก เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง จนถึงศตวรรษที่ สิบสี่ จากนั้นค่อยๆเสื่อมความนิยมลง ทัศนศิลป์โกธิกมีความเจริญรุ่งเรืองควบคู่มากับทัศนศิลป์โรมาเนสก์ โดยมีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่ฝรั่งเศส และเป็นช่วงที่คริสตศาสนารุ่งเรืองมากที่สุดจนเกิดสงครามศาสนาขึ้น คือ สงครามครูเสด
จิตรกรรมโกธิก นิยมประดับเป็นกระจกสีประกอบอาคารคู่กับงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรมโกธิก สมัยโกธิกส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบสถาปัตยกรรม และถือเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรมด้วย นิยมทำเป็นกระจกสี และทำเป็นรูปคนหรือสัตว์ตามระเบียง หลังคาแล้วเจาะตรงปากเพื่อให้น้ำฝนผ่าน เวลาฝนตกจะดูเหมือนพ่นน้ำออกมาเรียกว่ากากอย สถาปัตยกรรมโกธิก นิยมทำโครงสร้างให้มีรูปทรงสูงระหงพุ่งสู่ท้องฟ้า มียอดอาคารแหลมข้างบน มีเพดานซุ้มประตูหน้าต่างช่องลม ใช้โครงหลังคาแบบต่างๆ เพื่อเฉลี่ยน้ำหนักของหลังคาลงบนเสาและผนัง และทำเสานอกอาคารเพื่อช่วยต้านทานน้ำหนักเรียกว่าอาร์คบูตรอง ทัศนศิลป์สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการเกิดขึ้นในอิตาลีประมาณกลางศตวรรษที่ สิบสี่ จนถึงขีดสุดในตอนกลางศตวรรษที่ สิบห้า ขณะนั้นเกิดการปฏิวัติทางศาสนาจากโรมันคาทอลิกสู่โปรเตสแตนต์ ศิลปินหาว่าศิลปะไม่จำเป็นต้องสนองคริสตศาสนาเสมอไป จึงได้สรรหาเรื่องราวที่หลากหลายมาเป็นสาระในการทำงาน ศิลปินหันกลับไปสร้างผลงานแบบคลาสสิก จิตรกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ผลงานจิตรกรรมจะแสดงออกในรูปความงามตามธรรมชาติ ความงามของทรวดทรงกล้ามเนื้อ การวางท่าทาง ตำนานทางศาสนาและเทพนิยายของกรีก ประติมากรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ผลงานประติมากรรมมีแนวการแสดงออกเหมือนงานจิตรกรรมต่างกันที่วิธีการ ที่สำคัญเป็นรูปสลักหินอ่อนของไมเคิลแองเจโลและมิเกลันเจโล บูโอนาโรตี สถาปัตยกรรมสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการได้รับอิทธิพลการก่อสร้างจากกรีกและโรมัน อาคารมีประตูหน้าต่างเพิ่มมากขึ้น ภายในอาคารมีการประดับตกแต่งด้วยงานจิตรกรรมและประติมากรรมอย่างหรูหรางดงาม เช่น มหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์แห่งกรุงโรมใช้ระยะเวลาในการสร้างกว่า หนึ่งร้อย ปี ทัศนศิลป์บาร็อกและร็อกโคโค่ คำว่าบาร็อกและร็อกโคโค่หมายถึงสิ่งของที่มีการตกแต่งประดับประดาด้วยเครื่องอลังการต่างๆจนเกินงาม ใช้เรียกศิลปะตอนปลายสมัยฟื้นฟูวิทยาการต่อยุคสมัยใหม่เพราะศิลปะสมัยฟื้นฟูถึงจุดอิ่มตัว จิตรกรรมบาร็อกและร็อกโคโค่ การเขียนภาพจะแสดงความหรูหรา มีความประณีตในฝีมืออย่างมาก ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเคลื่อนไหวแสดงความตื้นลึกใกล้ไกล นิยมใช้สีทอง เพชร และพลอยในการตกแต่ง แสดงเรื่องราวของความรื่นรมย์ ความรัก และกามารมณ์
ประติมากรรมบาร็อกและร็อกโคโค่ งานประติมากรรมมีการจัดองค์ประกอบที่วิจิตรพิสดาร ภาพคนจะมีการแสดงท่าทางที่โลดโผนคล้ายการแสดงละคร สถาปัตยกรรมบาร็อกและร็อกโคโค่มีการตกแต่งภายนอกอย่างหรูหราอลังการมาก ทัศนศิลป์สมัยใหม่ เกิดขึ้นในปลายศตวรรษที่ สิบแปด ที่ประเทศฝรั่งเศส เป็นยุคของเหตุผลที่สืบเนื่องมาจากความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ลัทธินีโอคลาสสิก จะแสดงเรื่องราวที่สมเหตุสมผล ความกล้าหาญ ความรักชาติ และการเป็นวีรบุรุษ ลัทธิโรแมนติก จะมุ่งอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นิยมแสดงเรื่องราวที่ตื่นเต้นเร้าใจ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้พบเห็น ลัทธิเรียลิซึม ศิลปินในลัทธินี้เชื่อว่าศิลปะเป็นเรื่องของการแสดงออกตามตา เห็นจริง ๆ จะเขียนในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ นิยมเขียนภาพเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงจากชีวิตของคน ลัทธิอิมเพรสชันนิสต์เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะสมัยใหม่ในยุโรป นิยมถ่ายทอดรูปแบบที่ตนเองประทับใจโดยการใช้สีเป็นแกนนำเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ลัทธิโพสต์อิมเพรสชันนิสต์พัฒนามาจากลัทธิอิมเพรสชันนิสต์ใช้สมองใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ ไม่เลียนแบบจากสิ่งที่เป็นจริง การตัดถอนรูปทรงการแต่งส่วนประกอบเป็นสิ่งสำคัญของงานจิตรกรรม ลัทธิโฟวิสต์ศิลปินหันมาเลือกแสดงความรู้สึกของตนเองด้วยวิธีการใช้รูปร่างหยาบ ใช้เส้นและสีที่สดใส โดยใช้สีแท้ๆไม่พยายามลดความเข้มของสีเลย เพื่อให้ตัดกันอย่างรุนแรง
ลัทธิ Expressionist นะคะ คือการตัดทอนรูปแบบที่ซับซ้อนจากธรรมชาตินำมาแสดงออกอย่างเสรี ตามความรู้สึกและความต้องการของศิลปินค่ะ และลัทธิคิวบิสนะคะ คือการมองทุกอย่างให้เป็นรูปทรงเรขาคณิต แล้วก็เขียนทับกันซ้อนกัน ปัจจุบันนี้มีความสำคัญกับการเรียนศิลปะเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากจะใช้ในการวาดเส้นแล้วก็ร่างภาพค่ะ ลัทธิดาดานะคะ คือลัทธิที่ศิลปินคัดค้านสงครามอย่างรุนแรง และต่อต้านความงดงามทุกสิ่งอย่าง แทนที่จะแสดงออกทางศิลปะให้งดงาม แต่กลับทำสิ่งที่ตรงกันข้าม เช่นทำให้ดูน่าเกลียดบ้าง หยาบโลนบ้าง ตลกโปกฮาบ้าง ทั้งนี้เพื่อเตือนให้มนุษย์ด้วยกันสำนึกถึงผลร้ายของสงครามค่ะ ลัทธิเซอร์เรียลิสต์นะคะ คือลัทธิที่แสดงออกอย่างเสรีทางความฝันและความรู้สึกนึกคิดภายใต้จิตสำนึก และก็ความประทับใจในเหตุการณ์ต่างๆ ของศิลปินค่ะ ลัทธิ abstraction นี้นะคะ คือการที่ศิลปินไม่ต้องการจะถ่ายทอดภาพศิลปะที่เสมือนจริงตามธรรมชาติ แต่จะถ่ายทอดโดยการจัดองค์ประกอบสีตามความรู้สึกนึกคิด และจินตนาการของศิลปินเองค่ะ ลัทธิฟิวเจอริสต์นะคะ มีความเชื่อว่าปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆ และความเร็ว เครื่องจักรกลและเครื่องทุ่นแรงต่างๆ ดังนั้น ศิลปะชนิดนี้จึงมีการแสดงออกให้เห็นถึงภาพที่เคลื่อนไหวได้ค่ะ ลัทธิโครงสร้างนะคะ พัฒนามาจากการประดิษฐ์ ให้ความสำคัญระหว่างรูปทรงเรขาคณิตและภาพเคลื่อนไหว มีการทำงานร่วมกันระหว่างศิลปินและวิศวกรค่ะ ลัทธิ Pop Art นะคะ คือลัทธิที่เกี่ยวข้องกับบุคคลทั่วไป หรือสิ่งที่เป็นนิยมขณะนั้น เช่น ดารา หรือละครโทรทัศน์ค่ะ ลัทธิ Op Art นะคะ คือลัทธิที่แสดงออกเกี่ยวกับเส้นและรูปทรงเรขาคณิต โดยการวางสีคู่ตรงข้ามกันไว้เคียงข้างกัน ให้ดูเหมือนภาพมีการเคลื่อนไหวไปมา ระยิบระยับและดูพร่าในตาค่ะ
ลัทธิ Conceptual Art คอนเซปต์หมายถึงความคิดรวบยอด และเชื่อว่าความคิดรวบยอดเป็นวัสดุสำหรับการถ่ายทอดรูปแบบที่สำคัญ ซึ่งอาจคล้อยตามหรือขัดแย้งในเชิงความคิดก็ได้ ศิลปินมีเพียงหน้าที่คิดส่วนการลงมือทำเป็นหน้าที่ของบริษัทรับเหมาหรือการว่าจ้างผู้อื่นมาทำก็ได้เช่นกัน ลัทธิ Performance Art เป็นผลงานทัศนศิลป์ที่แสดงออกด้วยปฏิกิริยาทางร่างกาย และเป็นการแสดงออกซึ่งความคิดสร้างโดยใช้สื่อที่หลากหลายประกอบกันรวมทั้งต้องแสดงออกต่อหน้าผู้ชมจำนวนหนึ่งในเวลาหนึ่งเท่านั้น เพื่อให้เกิดปรากฏการณ์และความรู้สึกคล้ายกับที่เห็นปฏิบัติการในการทำงานของศิลปิน